สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะเอาส้มโอ ที่อยู่ในเข่งปลูกลงดิน เนื่องจากว่าการที่ส้มโออยู่ในกระถางแล้วนะมันไม่เกิดผลดีกับส้มโอเลย ก็เนื่องจากว่า อันที่หนึ่งนะครับ เราต้องรดน้ำทุกวัน เว้นก็ไม่ได้ โดยเฉพาะในฤดูแล้ง ถ้าเว้นวันก็เหี่ยวทันที นั้นเราต้องคอย รดน้ำตลอดเวลา ซึ่งมันทำให้เราเสียเวลา แล้วก็เปลืองเวลา ไปไหนก็ลำบาก อันที่สองก็คือการที่รากของเขาถูกจำกัดอยู่ในเข่งนะครับ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องที่ว่าธาตุอาหารไม่ได้ ไม่มี มีก็น้อยมาก ส้มโอมีปัญหาก็คือจืด จืดชืด รสชาติก็ไม่อร่อย เนื้อก็ไม่นุ่ม แม้ว่าลูกจะโตแต่ผลรสชาติไม่ได้ นี่คือข้อจำกัด และต้นก็ไม่โตนะครับ การดูแลจะต้องเป็นพิเศษ ดูทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นใบราก แล้วก็ธาตุอาหาร ไม่ว่าจะเป็นธาตุรองธาตุเสริมธาตุหลัก เราต้องใส่ตลอดเวลา เราต้องเติมอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราลงดินเนี่ยนะ โอกาสที่รากเขาจะแผ่ขยายออกกว้าง เพื่อที่จะไปหากิน แล้วก็มีธาตุอาหารที่อยู่ในดินอยู่แล้ว มันก็ง่ายสำหรับที่ที่เขาจะหากินด้วย แล้วก็สะดวกกับเรา เพราะบางวันเราไม่ได้อยู่สวน เราก็ปล่อยไว้ได้ สัก สามสี่ วันถึงจะมาลดก็ไม่เป็นปัญหานะครับ ก็วันนี้ก็จะเอาทับทิมสยามต้นนี้ซึ่งอายุสองปี ลงดินสักทีได้เวลาเลิกได้เลิกลงดินนะก็จะทำให้ส้มโอของเราน่าจะโตดีนะครับ เพราะว่าจากการเทียบกับต้นที่เราปลูกไว้ในดินในสวนนี้ การดูแลเราก็ง่ายไปปล่อยไป วันไหนไปธุระที่อื่น เราก็ไม่ต้องรด สามสี่ วันกลับมารดทีก็ได้นะครับ ปุ๋ยเราก็ใส่เป็นรอบๆตามปกติครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากำหนดจุดที่จะเอาลง หาดินได้แล้วนะครับ เราก็ขุด เตรียมดินไว้ โดยมีความกว้างกับสูงเท่ากับ เข่ง หลังจากนั้นเราก็เตรียม ปุ๋ยหมัก ซึ่งกองนี้ผมหมักไว้ ตลอดเวลาที่อยู่ในสวนโดยการ เก็บจากเศษที่หญ้าที่เราตัด แล้วก็ใบไม้ที่เรากวาดไว้ก็เอามากองรวมๆกัน เสร็จแล้วก็เอาขี้วัวทับไว้ ปล่อยให้มันหมักไปเรื่อยๆของมันเองนะครับ ก็เอามาลงที่ก้นหลุมไว้ด้วย เพราะว่าในก้นหลุมนั้นโดยปกติแล้วดินที่ลึกลงจาก ผิวดินลงไปประมาณ สามสิบเซนติเมตรนี้จะไม่มีธาตุอาหาร หรือมีก็น้อยมาก เพราะฉะนั้นพืชโดยทั่วไปแล้วก็จะหาอาหารกิน ในระดับผิวดินไม่เกิน สามสิบเซนติเมตร เข่งนี้ก็ ค่อนข้างจะใหญ่และก็หนักนะครับ ก็ต้องให้ สองคนช่วยกัน โดยวันนี้มี ภรรยามาช่วยด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาดินที่เรา ดินหมักหรือปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้นะครับ มา เสริมลงมันในร่อง ข้างๆข้างๆหลุมนะครับ ช่องว่างระหว่าง ดินในเข่งกับหลุมยังเหลือเราก็เติมลงไปให้แน่นให้เต็ม เพื่อต้นส้มโอเราจะได้มีสารอาหารจากธรรมชาติบ้าง ส่วนปุ๋ยหลักที่ใช้ประจำของผมก็คือสูตร สิบห้า หรือ สิบหก ใส่กันทุกๆเดือนนะครับ เดือนละครั้ง จนกว่าส้มโอจะโต ปกติแล้วส้มโอจะเริ่มเป็นติดลูกนี้ประมาณปีที่สองนะครับ หลังจากที่ติดลูกแล้ว เราก็จะเปลี่ยนสูตรของปุ๋ย ระหว่างที่ ส้มโอเป็นดอก เราก็จะใช้ปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ในการกระตุ้นการออกดอกของเราของส้มโอเรานะครับ หลังจากที่ส้มโอติดลูกเราก็จะปรับสูตรมาเป็น สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เพื่อบำรุงผลให้มีรสชาติอร่อย ส้มโอจะออกดอกสองครั้งต่อปีนะครับ คือประมาณเดือน สิงหากับเดือนเมษา มีนาเมษาสองครั้ง ครั้งหนึ่งก็จะดูลูกดูแลลูกกว่าจะโตนี่ใช้เวลาประมาณเจ็ดเดือน ส้มโอนี้จะให้ผลผลิตต่อครั้ง ต่อลูกนะครับ ใช้เวลาเจ็ดเดือน แต่ต้นหนึ่ง จะให้ผลผลิตประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ลูกครับ ฝากกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ